นะฮะกับพี่จุ้ยนะครับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนคลาสสิกออสซิริสจำกัดครับสวัสดีครับพี่จุ้ยครับ
สวัสดีครับ เอ็ดครับ
เป็นอย่างไรครับสำหรับมุมมองในช่วงเย็นนี้ครับ
ก็เอ่อได้ลุ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เอส ห้าศูนย์ เอ็ม สองสี่ล่าสุด แปดร้อยสิบจุดห้า จุด ก็อีกนิดเดียว
ครับ
นะครับอีกนิดเดียว ภาพใน Time Frame Daily ก็จะเปลี่ยนนะ วันนี้เนี่ยไปทำ High แปดหนึ่งสามนะ แต่อาจจะ
อืม
เดี๋ยวรอดูราคาปิดนะฮะ ขอให้เอ่อมากกว่า แปดร้อยสิบเอ็ด จุด Time Frame Daily เนี่ยจะกลับมาอยู่ฝั่งรองนะครับ
ครับ
แต่ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราอยู่ฝั่งรองมาก่อนแล้วนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาเริ่มมีสัญญาณเอ่อกับตัว
ครับ
เล็กๆมาก่อนแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อใครที่เทรดแบบ trend following นะฮะ ฝั่งรองเนี่ย stop แปดร้อย
โอ้
ก็สามารถถือต่อไปได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย trading นะที่คุยกันเมื่อเช้านี้ ก็น่าจะได้ตามเป้านะ แปดศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่ง เนาะ โซนนี้ก็เป็นโซน
ครับ
take profit แต่ถ้า เอ่อ take profit ไม่หมดนะฮะ มีของเหลืออยู่ลุ้น ถือลุ้นจนถึงช่วงท้ายตลาดไปเลยนะฮะ ว่าจะสามารถปิดเหนือ แปดร้อยสิบเอ็ด ได้หรือไม่นะฮะ ถ้าเอ่อปิดสูงกว่าก็แนะนำ hold position เลยครับ
อ่าอ่ะครับไปสูงกว่านะฮะก็คือถ้า ที เฟก เนี่ยทะลุขึ้นไปก็โฮกันต่อไปนะฮะเพราะเพราะว่า ที เฟก เนี่ยจะไปกันต่อนั่นเองนะโอเคถัดไปครับพี่จุ้ยครับ
ต่อไปเป็นทองคำนะครับ สำหรับทองคำเนี่ย อืม น่าสนใจนะฮะ ตรงที่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยนะฮะ เอ่อ ที่เรามองว่า เอ้ย ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย น่าจะออกมาดีนะ ของยุโรปเนี่ย แล้วทองน่าจะขึ้น
ครับ
แต่ผลปรากฏว่าตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยออกมาไม่ดีนะ
ครับ
ภาคผลิต ภาคบริการ ฝรั่งเศส ยูโรโซน เยอรมันออกมาไม่ ไม่ดี แต่ทองก็จะขึ้นครับ
อ๋อ
ประมาณว่าฉันจะขึ้นนะ แล้วเธอจะทำไม ล่าสุดนะสองพันสามร้อยหกสิบหก
<laughs>
เหรียญนะครับ เพราะนั้นขาลองก็ถือต่อไปใน time frame daily นะฮะ stop สองสามหนึ่งหก ส่วน time frame สี่ ชั่วโมงนะฮะจุด
ครับ
ที่ take profit ของเรา สองสามหกเก้า ถึง สองสามเจ็ดเก้า นะ ก็มีโอกาสลุ้น สองสามเจ็ดเก้า นะ เพราะว่า เอ่อ คืนนี้นะฮะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะ ตัวเลข พี เอ็ม พี เอ็ม ไอ ภาคผลิตภาคบริการเช่นเดียวกันนะฮะ ก็น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำได้ต่อเนื่องครับผม
อืมเชิงบวกกันต่อเนื่องเลยนะฮะอ่า
ครับ
รอดูกันครับทองคำ
อ่าถัดไป Silver นะครับ ก็เช่นเดียวกันฮะ ถือ long Stop Loss สำหรับ Silver นะฮะ ก็จะอยู่ที่ สองเก้าจุดสี่ห้า ถัดจาก Silver เอฟ เอ็กซ์ Future บาทเริ่มมีอาการแข็งๆนะสำหรับวันนี้ ล่าสุด สามหกหกสี่ ครับ ขา long อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ Stop Loss สามสิบหกบาทห้าสิบสี่
อืม
ดอลลาร์เยน อยู่ขา long stop หนึ่งห้าหกจุดหกหนึ่ง ยูโร ยูโรเนี่ย ก็เป็นไปตามตัวเลขเศรษฐกิจเลย ตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปแย่ ยูโรก็ร่วง
ครับ
เพราะนั้น short ของเราก็ถูกต้องอยู่แล้วนะฮะ stop หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่สาม บิตคอยน์เป็นยังไงบ้าง ร่วงต่อนะฮะ ไม่มีการรีบง rebound นะฮะ อ่า ดูแล้วน่าจะตอบสนองกับดอลลาร์ได้ค่อนข้างดี คือดอลลาร์แข็งค่าครับนะ บี ที ซี ร่วง stop สำหรับ บิตคอยน์ขา short นะฮะ หกหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ
แปดหกห้าอืม
ส่วน Single Stock โอ้ทียูงัดกลับขึ้นมานะฮะ ล่าสุด สิบห้าสามศูนย์ stop สิบห้าสองศูนย์ เค ซี อี วันนี้ก็ยังอยู่ในแดนบวกนะฮะ stop สี่สองสองห้า Advance stop สองศูนย์สี่ โอ เอส พี วันนี้แรงมากเลยนะครับโหบวกแรงมากล่าสุด ยี่สิบสามหนึ่งศูนย์
ครับ
ก็ถือต่อไปฮะ stop ยี่สิบสอง เอส ซี จี พี stop สามสิบสาม พี ที ที พี ที จี อ่าวันนี้ฟื้นขึ้นมาล่าสุด แปดบาทสี่สิบ stop แปดบาทห้าสตางค์ ซี พี เอฟ วันนี้ก็อยู่ในแดนบวกนะครับ stop ยี่สิบเอ็ดสามศูนย์
ครับ
พี เอส แอล stop เก้าบาทสิบครับผม
อ่าเอ่อเทนเซ็นเสี่ยวมี่ด้วยฮะเทนเซ็นเสี่ยวมี่
Tencent ก็ยังถือนะครับอ่าวันนี้ย่อลงมา stop Tencent อ่าสิบเจ็ดแปดศูนย์
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าหลุดก็ยังฝืนถือได้นะสำหรับ Tencent
อ๋อ
Xiaomi Xiaomi แปดศูนย์นะฮะ stop ลึกนิดนึง เจ็ดบาทแปดสิบ
โอ้
ถือต่อไปครับ เอช เค Tech อีกหนึ่งตัว stop ของเขาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบหก แต่ถ้าหลุดนะก็ยังถือครับผม
อาจจะหลุดอย่างถือนะครับ โอเค คำถามถามมาได้นะฮะ พอถามได้อยู่นะครับ คาราบาวกับพี่จุ้ย
คาราบาวอ่ะ ถ้าวันนี้ปิดบวกก็ซื้อครับผม
อืม ปิดบวกนะ ถ้าปิดบวกนะครับ แนะนำให้ซื้อนะ ถัดไป บี อี เอ็ม ครับ
บี อี เอ็ม อืม บี อี เอ็ม Monthly ยังไม่เสียอาการ แต่ว่าไปเจอแนวต้านแถว
ครับ
แปดบาทยี่สิบ แปดบาทสามสิบ แน่นๆ นะครับ rebound ไม่ผ่านย่อลงมาก็เอาไงดี เอ่อ เดี๋ยวขอดู time frame หนึ่งชั่วโมงประกอบ อืม เดี๋ยวรออีกหน่อยดีกว่าครับ
อ่ารออีกหน่อย โอเค ถัดไปนะฮะ ซี เอช จี ครับ
ซี จี ยังไม่ซื้อครับ
อ๋อ ยังไม่ใช่จังหวะนะ เอ ซี ซี
เอ ซี ซี อ่ะ follow ตามครับผม stop สี่สิบสี่ตังค์
ดับเบิลยู เอช เอ ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ ไม่ซื้อครับ
ดูโฮม
ดูโฮม เดี๋ยวรอกลับมายืนเหนือ สิบบาทสิบ ครับ ค่อย follow ครับ
บี ดี เอ็ม เอส
อืม ไม่ซื้อครับ
เค ที ซี
เอ ที ซี ยังครับผม
อี เอ ครับ
อี เอ ก็ยังครับ
W R ไป ไอ วี แอล
เอ่อ อี เอ เนี่ย เดี๋ยวรอต้องกลับไปยืนเหนือ ยี่สิบบาทสามสิบ ให้ได้ก่อนครับ
ครับ
ต่อไปเลย นะฮะ
E C อี ซี แอล
อี ซี แอล อี ซี แอล โอ โซนล่างมากๆเลยนะครับ ลงมา test โซนแนวรับแถวแถว เก้าสิบตังค์แปดสิบตังค์แล้วก็เด้ง เอ่อ มันเป็นการเด้งใน time frame daily
ครับ
ขอดูละเอียดนิดนึงอ๋อ time frame หนึ่งชั่วโมง เริ่มกลับมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีแท่งที่ปิดเนี่ยเก้าสิบเจ็ดตังค์ แล้วก็ volume เริ่มมา เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าจะเทรดเล่นเด้งใน time frame monthly weekly แล้วก็ daily ด้วยสัญญาณซื้อใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็พอได้อยู่ เพราะว่ามันอยู่โซนล่างมาก ๆ เลย stop อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ตังค์ครับ
ไอ วี แอล ครับ
ไอ วี แอล อยากเห็นเขายืนเหนือ ยี่สิบบาทสามสิบ ให้ได้ครับ ค่อย follow
บี แอล ซี
บี แอล ซี Weekly ยังไม่หลุด สี่บาทหกสิบ หนึ่งชั่วโมงเริ่มวกกลับ ก็ซื้อลุ้นเด้งได้ครับผม stop สี่บาทสามหกครับ
เด้งนะครับ จี พี เอส ซี
จี พี เอส ซี ก็ดูแล้ววันนี้น่าจะปิดเหนือ สี่สิบบาทห้าสิบ ก็ซื้อครับ
อาร์ บี เอฟ
อ่า บี เอฟ อืม time frame หนึ่งชั่วโมงบอกว่ารอปิดเหนือ เก้าบาทห้าสตางค์ time frame daily บอกขอยืนเหนือ เก้า เก้าบาทสิบ ค่อย follow ครับ
ซี พี Extra
ซี พี เอ็กซ์ วันนี้น่าจะปิดเหนือ ยี่สิบเจ็ดห้าศูนย์ ได้นะครับ ถ้าปิดเหนือได้ก็ซื้อครับ
บี เค ไอ เอช
บี เค ไอ เอช ฮ่องกง
อ่าใช่ครับ
Monthly ลงมา test โซนแนวรับแถวแถวสองร้อยแปดสิบ อืมอ่าลงมา test แนวรับแต่แต่ยังไม่กลับตัวนะฮะทั้ง monthly แล้วก็ weekly เอ่อหนึ่งชั่วโมงยัง daily ยังนะครับ อืม อยากเห็นเขาปิดเหนือสองร้อยแปดสิบเจ็ดค่อย follow ตามครับ
แบมฮะ
แปม Monthly ลงมา test แนวรับเจ็ดแปดห้าอืมรอก่อนดีกว่าครับแบม
เอ เอ ไอ
เอ เอ ไอ ก็มีของก็ถือครับ
ครับ
ถ้าใครจะ follow ตามก็ความเสี่ยงสูงหน่อย เพราะฉะนั้นก็เข้าน้อยๆ ถ้าอยากจะเข้านะฮะ stop ห้าบาทเจ็ดสิบห้าครับ
โอเคครับพี่จุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวตอบคำถามกันครบถ้วนนะครับพี่ๆนักลงทุนนะฮะ ก็เวลาเรามีไม่เยอะนะเลยไม่ได้ครบทุกคนนะฮะแต่ถือว่าก็ตอบได้เยอะกันเลยนะวันนี้นะครับ